สวัสดีครับ สวัสดีชาวกันทุกๆท่านนะครับ ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีกัน นะกลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็จะเป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีกัน นะ หรือว่าผู้ที่เกิดอยู่ในระหว่างช่วงของวันที่ สิบเจ็ด กันยายนไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ของทุกๆปีก็คือชาวราศีกันก็สามารถที่จะดูแล้วก็ อ้างอิงได้จากคำพยากรณ์ใน อี พี นี้ได้เช่นกันนะครับ ก่อนอื่นกับผมก็ต้องขอขอบพระคุณไปยังทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้นะครับ ทุกๆยอดไลค์ยอดวิวที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมานะครับ ถึงอย่างไรก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับกระผมด้วยนะครับ หากจะช่วยแชร์ให้ด้วยก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย เอาละเราก็มาดูกันนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้นะ ดาวพระพุธเจ้าชะตาดาววาสนาของชาวกันเนี่ย จะโคจรย้ายกันถึงสามราศีเลยนะครับ เริ่มต้นที่ มังกรเป็นเรือนปุตตะนะครับ กลางเดือนก็จะขยับเข้าไปอยู่ที่ราศีกุมเออเป็นเจ้าเรือนอริ อาจจะมีช่วง เป็นปวดหัวนิดนึงนะครับ ช่วงกลางเดือน พอเขาขยับเข้าไปปลายเดือน ก็จะเข้าไปสู่เรือนปัตตนินะ ผมกำลังจะบอกว่ามันเป็นเดือนที่ชาวกันนั้นนะ มีความตั้งใจมากที่อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณเอาลองไปสังเกตตัวคุณดูนะ อยากจะทำอะไรอยู่หรือเปล่า โดยเฉพาะพวกเรื่องของการงาน การอาชีพ การทำมาหากินช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องฉุกระหุกเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ มีหลายๆอย่างที่อาจจะต้องได้จัดการไปพร้อมๆกัน โดยเฉพาะช่วงกลางๆเดือนนะ มาดูกันที่การงานกันก่อนเลยนะครับ ดาวการงานกับดาววาสนานั้นเป็นดาวดวงเดียวกันนั้นก็คือดาวพระพุธ ในเดือนมีนาคมนี้นั้นการโคจรของดาวพระพุธเขาจะพยายามวิ่งตามดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินดาวความสำเร็จ แล้วก็ยังเป็นตัวแทนของความรักความสมหวัง การเงินทรัพย์สมบัติด้วยนะครับ ก็คงต้องบอกว่าเดือนนี้นะครับ ในเรื่องของการงานนั้น คุณน่าจะมีภารกิจความรับผิดชอบอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่า มีบางอย่างที่อาจจะต้องได้จัดการแล้วก็ได้ทำอยู่นะครับ มันดูคล้ายๆกับชาวกันนั้นกำลังมุ่งหน้าที่หาเงินหาทอง กันอย่างเอาเป็นเอาตายกันเลยล่ะครับ <laughs> นะ ใครที่ทำงานกันเป็นทีมนะ หรือตั้งแต่สองคนขึ้นไป ไม่ว่าจะทำร่วมกันกับคนในบ้านในครอบครัวเอง หรือว่าทำกับหุ้นส่วนทางการงาน อาจจะเป็นหัวหน้าเจ้านาย ผู้บังคับบัญชานะครับ ก็ล้วนแล้วแต่จะได้รับความร่วมมือและการผลักดันในการ ก่อให้เกิดความสำเร็จต่อตัวของชาวกันนั้นอย่างมากมายเลยครับ หรือแม้แต่นะครับสังคมทางไกลพวกเพื่อนต่างวัยพวกนี้พวกเขาเหล่านั้นก็ล้วนแต่จะ นำพาโอกาสดีๆทางการงานทางการทำมาหากินเข้ามาสู่ตัวคุณทั้งนั้น นะครับหรือเขาอาจจะเป็นคนชักชวนชักจูง นำพาตัวคุณให้เข้าไปอยู่ในโอกาสใหม่ๆเหล่านั้นล่ะครับนะ ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันช่วงวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่แปดช่วงต้นเดือนนะ ดาวพระพุธนั้น เป็นทั้งดาววาสนาแล้วก็ดาวการงานอย่างที่ได้บอกอยู่กุมกันร่วมกันกับดาวพระเสาร์ดาวพระพฤหัส ยังเรือนปุตตะแล้วก็เร็งเข้าสู่เรือนลาภะเรือนโชคลาภ ก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นช่วงที่มุมมองการมองเห็นการรับรู้ของคุณนั้นจะถูกเปิดออกกว้างขยายออกกว้างมากขึ้น จะเป็นช่วงที่คุณนั้นสามารถที่จะมองเห็นคาดคะเนคาดการอนาคตได้อย่างทะลุปรุโปร่งได้อย่างแม่นยำกับสถานการณ์รอบๆตัวโดยเฉพาะเรื่องของการทำมาหารายได้เรื่องของการของงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงินแล้วก็เรื่องของคนด้วยโดยเฉพาะเรื่องของคนนี่คุณจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์เป็นพิเศษเลยค่อนข้างที่จะแม่นด้วยนะครับ ใครที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณหรือว่าจะเข้ามาร่วมงานกับคุณนะคุณจะดูเขาออกเลยว่าเขาเป็นยังไงคนคนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นแบบไหนเขาจะเข้ามาดีหรือว่าเข้ามาร้ายมีเล่ห์เหลี่ยมมีกลโกงอะไรไหมเซนส์คุณเขาจะบอกหมดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างนะจะเป็นช่วงที่คุณนั้นจะโฟกัสไปกับการทำงานทำมาหารายได้การขยับขยายการสร้างงานการสร้างเนื้อสร้างตัวเพิ่มความมั่นคงให้กับตัวของคุณเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับช่วงนี้อารมณ์ค่อนข้างที่จะใจเย็นขึ้นควบคุมตัวเองได้มากขึ้นนิ่งด้วยนะครับดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านๆมามากอยู่ซึ่งมันมักจะมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจเรื่องของการขัดแข้งขัดขาของการขัดแย้งกัน ทำให้อารมณ์ช่วงที่ผ่านมานั้นค่อนข้างที่จะแกว่งนะครับแต่นั่นมันก็ผ่านมาแล้วล่ะแต่ว่าเดือนนี้นะครับดาวการงานจะขยับดีกว่าช่วงที่ผ่านมาเยอะมันมีการวางโครงการวางความฝันวางแผน แล้วก็จัดการเกี่ยวกับการเกี่ยวกับงานอยู่นะครับใครที่นะมีคู่หรือว่าได้ทำงานร่วมกันกับคู่ครอง เขาจะเป็นผู้ผลักดันให้กับคุณเลยนะครับ แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การยอมรับแล้วก็เราบริวารคนรอบๆข้างก็จะให้การส่งเสริมเป็นอย่างดีนะครับมีการร่วมมือเป็นอย่างดีหลายช่วงต้นๆเนี่ยนะ ชาวกันหลายคนเนี่ยอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือว่าต้องออกเดินทางเพราะว่าเรื่องของการของงานนั่นแหละเป็นหลักนะแล้วก็พอกระโดดข้ามเข้ามาช่วงวันที่เก้าไปถึงวันที่สิบเจ็ดก็คือช่วงกลางๆเดือนดาวการงานแล้วก็ดาววาสนาได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนอริเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปกุมกันอยู่กับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินแล้วก็ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาววินาศจะเป็นช่วงที่ชาวกันนั้นค่อนข้างที่จะ เหนื่อยกายแล้วก็เหนื่อยใจอยู่นะครับ เหนื่อยกายก็เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวกันนั้น อาจจะต้องได้แก้ไขแล้วก็จัดการปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ส่วนเหนื่อยใจนั้นก็เป็นในเรื่องของคนซะมากกว่า จะมีคนเข้ามาทำให้คุณนั้นเกิดความรำคาญใจแล้วก็จุกจิกหงุดหงิดใจ ฉะนั้นจุดที่อยากจะเตือนแล้วก็อยากจะให้ชาวกันนั้นได้ระมัดระวังเอาไว้ก็คือเรื่องของอารมณ์เรื่องของความฉุนเฉียวนะครับ มันอาจจะมีเหตุการณ์มาเร่งเร้าเร่งรัดคุณนะครับ อาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการเงินคล้ายๆกับว่าคุณมีแผนรายจ่ายรออยู่แล้ว จึงจำเป็นต้องเร่งหารายได้ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณนั้นลนลานนะ ไม่นิ่งพอเท่ากับช่วงต้นๆเดือน อารมณ์เองก็จะหงุดหงิดง่าย คนใกล้ๆตัวคนรอบๆตัวนะ ทำอะไรก็ไม่เข้าหูเข้าตา บางทีตามพื้นชะตาดวงของชาวกันเนี่ยนะ เป็นคนรักสงบชอบสันโดษ เวลามีปัญหาหรือว่าต้องได้ใช้ความคิดในการแก้ไขปัญหา การอยู่คนเดียว การทำงานคนเดียว จะทำให้เซนส์พิเศษของชาวกันนั้นทำงานขึ้นมานะครับ จะทำให้ชาวกันนั้นสามารถที่จะมองปัญหาได้ อ่านปัญหาออกได้อย่างทะลุปูโป่ง แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือช่วงกลางๆเดือนเนี่ยมันจะมีคนมาก่อกวนมาก่อกวนความสงบของคุณละนะครับ ก็ต้องหลีกเลี่ยงทุกพฤติกรรมที่จะนำพาไปสู่การวิวาทะกันนะครับ โดยเฉพาะด้านวาจาปากให้หนักเข้าไว้นะครับ อย่างน้อยก็แค่ช่วงกลางเดือนนะ แต่ในทางกลับกันนะครับ ดาวการเงินแล้วก็ดาวความสำเร็จได้มากุมกันอยู่กับดาววาสนาแล้วก็ดาวการงานในเรือนอริ ชาวกันต้องฝึกใช้วาทศิลป์ให้เป็นนะครับ ทุกความขัดแย้ง ทุกปัญหา ทุกการติดขัด จะแก้ไขได้ด้วยแค่คำพูดของคุณเท่านั้นเองนะ พูดให้อ่อน พูดให้นุ่ม แล้วก็สนอให้มันน่ารับฟังเข้าไว้นะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะมีปากเสียงได้ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนจากคนรอบๆข้างเป็นอย่างดี โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่เขากำลังเพ่งเล็งคุณอยู่ หากเขาเห็นว่าคุณนั้นแก้ไขปัญหาได้นะครับ คุณก็จะได้ใจจากเขา และเขาเองก็จะสนับสนุนคุณมากขึ้นกว่าแต่เก่าก่อน และอีกอย่างนะครับ ไอ้งานหรือว่าภาระหน้าที่ที่ดูมันว่าช่วงกลางๆเดือนเนี่ยมันจะมีเข้ามาเยอะจังเลยนะครับ แต่ว่าชาวกันอย่าได้ไปกลัวเลยนะครับ ด้วยดาวที่อยู่ในเรือนอริไม่มีดาวคู่ศัตรูเลย จะเป็นช่วงที่ชาวกันนั้นจะสามารถจัดการและก็แก้ไขปัญหาให้สำเร็จลุล่วงได้เป็นอย่างดี หากก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าคุณกำลังจะคิดอะไรจะทำอะไร หรือมีความพยายามที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ตาม กลางๆเดือนนี้แหละจะเป็นช่วงที่จะสตาร์ทเครื่องนะครับ เร่งเครื่อง คือเดินเครื่องแก้ไขปัญหานะ ขอแค่ระมัดระวังเรื่องปากเสียงเข้าไว้ นอกนั้นคุณจะสามารถจัดการบริหารได้เป็นอย่างดีนะครับ พอขยับข้ามเข้ามาไปปลายเดือนนะ ก็คือช่วงวันที่ สิบแปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนเลย ความกังวลใจความวิตกกังวลใจในช่วงกลางๆเดือนก็จะถูกคลี่คลายลง จะมีคนเดินเข้ามาช่วยแก้ไขให้ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาช่วยจัดการ ก็เป็นว่าปัญหาที่คุณแบกรับอยู่ในช่วงที่ผ่านมา จะพบทางออกจะมีทางออก โดยการได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นนะครับ โดยเฉพาะคู่ครองหรือว่าต่างเพศนะ ซึ่งเป็นในลักษณะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ความรู้เยอะใจนิ่งนะครับ แต่อาจจะเจ้ากฎเจ้าเกณฑ์ไปหน่อย ดังนั้นหากช่วงปลายเดือนนะ คุณทำงานร่วมกับคนอื่นแล้ว คุณอยู่ในฐานะที่ต้องอาศัยพึ่งพาเขา จะเป็นการดีมากเลยนะครับ เพราะเขาจะคุ้มครองคุณหมดเลย อาจจะมีเรื่องจู้จี้จุกจิกบ้าง แต่ก็ยอมยอมไปเถอะนะครับ ขอแค่คุณพยายามอ่อนเข้าไว้จากเหตุการณ์นะ ที่มันวุ่นวาย มันก็จะกลับกลายผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่น แถมมีความก้าวหน้าในเรื่องของการของงาน จะประสบผลสำเร็จและก็ก้าวหน้ามากขึ้นด้วย ดังนั้นพยายามหมั่นเข้าวัดทำบุญหรือว่าสวดมนต์ภาวนา ก็เอาตามแต่ศาสนาของตัวท่านเองนั่นแหละครับ เพื่อให้จิตใจนั้นมันผ่อนคลายแล้วก็สงบลงให้มากที่สุดนะ ส่วนเรื่องของการเงินนั้นนะครับ ดาวพระศุกร์ดาวการเงินโคจรดีมากเลย นอกจากกำลังดาวจะไม่เสียหายแล้ว ยังมีดาวอาทิตย์เข้ามาหนุนนำเป็นคู่สมพลอีกต่างหาก ผมกำลังจะบอกว่าเดือนมีนาคมนะครับ การเงินรายรับของคุณจะดีมาก มีโอกาสจะได้รับเงินจากหลากหลายช่องทาง โดยเฉพาะช่องทางที่มันไม่เคยได้รับมาก่อนนะครับ มีเงินเข้าดีมาก แต่ขอโทษที <laughs> รายจ่ายเองก็เยอะนะครับ เยอะเหลือเกิน ปักแรกของเดือนเนี่ย การเงินก็ยังคงตรึงมืออยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะหาได้คล่องอยู่ก็ตาม อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีรายจ่ายใหญ่รอคุณอยู่ ก็เลยไม่ค่อยที่จะกล้าใช้เงิน หรือว่ามีความกังวลกับการใช้จ่ายเงินอยู่นั่นเอง หรือด้วยลักษณะของดาวการเงินที่ไปตกอยู่ในเรือนอริ แล้วก็ดาวอริก็ไปกุมกันอยู่กับดาวสัญชะได้เป็นคู่ธาตุลมก็คือดาวอังคารแล้วก็ดาวพระราหู ให้ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาขอหยิบยืมเงินของตัวคุณนั่นแหละครับ หรือไม่ก็หากยืม ไปแล้วนานแล้วนะ มีนัดที่จะคืนกันในช่วงนี้ ก็อาจจะเลื่อนล่าช้าออกไปไม่เป็นไปตามสัญญานะครับ ฉะนั้นปากแรกให้อยู่นิ่งนะครับทำงานคนเดียวไปก่อนจะเป็นการดีที่สุด หรือถ้ามีสังคมก็พยายามถ่อมตัวในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้าไว้ จะเป็นการดีนะครับ แต่พอขยับเข้าช่วงปากหลัง ดาวการเงินเดินไปเป็นอุดร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์นะได้คู่สมพลอยู่ในเรือนปัตตานิ การเงินรายรับจะดีมากที่สุดเลยในเดือนนี้ มีโอกาสจะได้รับเงินเข้ามาแบบไม่คาดฝันจากบางช่องทางที่ไม่เคยได้รับมาก่อนนะครับ ใครติดปัญหาในเรื่องของการเงินการทองในช่วงที่ผ่านมา การหมุนเงินมันฝืดๆนะครับ ก็จะได้รับการแก้ไข จะมีคนยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ แต่ถึงแม้ว่าจะบอกว่าการเงินหรือว่ารายรับนั้นมันมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตเข้ามา แต่ก็คงจะไม่สามารถเก็บเอาไว้กับตัวได้นาน ต้องได้เอาไปใช้จ่ายหรือว่าเอาไปใช้แก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างของตัวคุณ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าดีนะครับ การเงินจะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นมาก ปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยมีมาก็คงจะถึงเวลาที่จะต้องได้จัดการแก้ไขปัญหาไปเสียที ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับ ด้วยดาวคู่ครองไปกุมกันอยู่กับดาวปุตตะ ซึ่งก็คือดาวพระเสาร์ แล้วพอไปปลายเดือนนะครับ ดาวคู่ครองก็จะยกย้ายเข้าสู่เรือนอริสำหรับคนโสดนั้น หากช่วงที่ผ่านมานะครับ คุณได้หมายตาใครเอาไว้ แต่ก็ยังไม่ได้ริเริ่มสานความสัมพันธ์ใดๆ ก็จะเป็นเดือนที่ดีที่เหมาะที่จะได้ริเริ่มขยับความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากขึ้น อาจจะได้พูดได้คุยได้คบได้หาได้ดูใจกันในจังหวะหน้าตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ หรือว่าคนโสดชาวกันบางท่านเนี่ยอาจจะได้พบได้ติดต่อกับคู่รักเก่าคนรักเก่าที่เคยคบกันแล้วมันมีห่างหายกันไปช่วงหนึ่ง อาจจะได้เคลียร์ปัญหาเก่าๆที่มันเออค้างคาใจกันแล้วกลับมาเริ่มนับหนึ่งกันอีกครั้งหนึ่ง ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันส่วนคนมีคู่นั้น ด้วยบาปพระเคราะห์อย่างดาวมฤตยูแล้วก็ดาวพระอาทิตย์ก็ยังคงบีบรัดเรือนคู่ครองอยู่ ก็คงต้องบอกว่ามันเป็นเดือนที่มีความจุกจิกวุ่นวายใจอยู่ในเรื่องคู่ครอง ค่อนข้างที่จะมากอยู่นะก็อย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละว่าปกติแล้วชาวกันนั้นรักในความสันโดษแล้วก็อิสระไม่ชอบการถูกบังคับ แล้วก็ควบคุม แต่ว่าในเดือนนี้ดูเหมือนว่าคู่ของคุณนั้นมันจะมีเหตุให้ต้องได้เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของคุณมากเสียจนพิเศษนะครับ เดี๋ยวก็เรื่องนั้น เดี๋ยวก็เรื่องนี้ โอ้ยจุกจิกปวดหัววุ่นวายไปเสียหมด ให้ระมัดระวังการมีปากเสียงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงของวันที่เก้าไปจนถึงวันที่สิบห้านะ และช่วงดังกล่าวก็ให้ระมัดระวังประเด็นความขัดแย้งในทุกๆกรณีเลยนะครับ ถือว่าเปราะบางมากๆในความสัมพันธ์ในช่วงเวลาดังกล่าว มันมีโอกาสพลาดพลั้งนะครับ หรือว่าพลั้งเผลอเลยเถิดเข้าถึงขั้นห่างเหินหรือว่าแยกทางกันไปเลยในบางท่านบางคู่ ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าดาววาสนานั้นเดินเข้าไปเป็นประนะครับ อยู่ในเรือนของราศีมีน ก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าไปยังเรือนมรณะราศีเมษต่อไปในเดือนเมษาอีกนะครับ ก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนกับชาวกันนะครับ งานเงินยังคงไปได้ดีนะครับงานอาจจะอดทนกับเรื่องของคนเรื่องของความจุกจิกเรื่องของการเร่งรีบกันสักนิดนึงส่วนการเงินนั้นมีรายรับไหลเข้ามาจากหลากหลายช่องทางดีอยู่แต่ก็ได้มาแล้วก็ใช้ไปได้มาแล้วก็ใช้ไปนั่นแหละครับปากแรกหมุนเงินตัวเป็นเกลียวกันเลยนะแต่ว่าพอผ่านเข้าปากหลังไปแล้วคุณจะควบคุมการเงินได้นะครับส่วนความรักนะครับหลีกเลี่ยงการเกิดประเด็นปากเสียงในทุกๆกรณีเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงของวันที่เก้าไปจนถึงวันที่สิบห้าอดทนกันสักนิดนะครับเพราะว่าหากเกิดขึ้นมาแล้วมันจะนำพาให้กำลังใจของคุณนั้นตกลงไปอีกนะเลยอย่างน้อยก็หนึ่งเดือนเลยที่จะทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าดีนะครับถึงแม้ว่ารายจ่ายมันจะมีแต่มันก็เป็นรายจ่ายไปกับการ เอ่อแก้ไขปัญหาหรือว่าสะสางปัญหาที่คุณมีอยู่แล้วหรือว่าเป็นรายจ่ายที่อยู่ในแผนการจ่ายของคุณอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็ขอให้โชคดีมั่งมีและสีสุขการเงินก็ขอให้คล่องนะครับการงานก็ขอให้สำเร็จขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ สวัสดีครับ